คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เปิดทำการเรียนการสอนมาแล้ว สิบเอ็ด รุ่น ที่ตั้งของตึกคณะตั้งอยู่บริเวณชั้น สี่ ตึกราชนครินทร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีคณาจารย์ผู้ชำนาญการทางด้านกฎหมาย จบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ
ที่นี่ไม่ใช่แค่เพียงโรงเรียนสอนกฎหมายเพียงอย่างเดียว แต่ที่นี่ยังสอนให้นิสิตได้รู้จักการทำงาน ทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อสังคมและชุมชน และยังสอนให้นิสิตได้รู้จักการเสียสละต่อส่วนรวม ดังปรัชญาคณะที่ว่า บัณฑิตย่อมฝึกฝนตนเอง และวิสัยทัศน์อันกว้างไกล เป็นสถาบันผลิตบัณฑิตที่เป็นที่พึ่งของสังคมและชุมชน
รวมถึงอัตลักษณ์ของทางคณะที่ว่า นิสิตกับการช่วยเหลือสังคมและชุมชน
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เปิดทำการเรียนการสอนในหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต แบ่งออกเป็นสองภาคคือ ภาควิชากฎหมายเอกชน และภาควิชากฎหมายมหาชน
ครับคณะนิติศาสตร์นะครับอ่าทุกคนอาจจะเข้าใจว่าคณะนิติศาสตร์จะต้องอ่านหนังสืออย่างเดียว หรือว่าอยู่ในตำราอย่างเดียวนะครับ ผมคิดว่าอ่า คณะนิติศาสตร์นี่จะต้องทำควบคู่ไปกับกิจกรรมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าผู้นำเชียร์สแตนเชียร์ กิจกรรมรับน้อง กิจกรรมในดาวเดือนนะครับ หรือว่าแม้แม้แต่ค่ายอาสาเองนะครับผม ถ้าน้องๆคนไหนสนใจที่เรียนคณะนิติศาสตร์ ไม่ว่าจบแผนการใดจะเป็นสายวิทย์หรือสายอาศิลป์นะครับ ก็สามารถเรียนได้นะครับ ขอให้น้องมีความตั้งใจ และมีความขยันในการอ่านหนังสือนะครับอ่าพี่คิดว่าน้องๆต้องประสบผลสำเร็จในการเรียนแน่นอนนะครับอ่าและถ้าน้องๆสนใจก็ติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอ ดอท เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ หรือเข้า Facebook แล้วก็ slash คำว่า law เอ็ม เอส ยู นะครับผม
ความรู้สึกของผมนะครับที่มาเรียนมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ก็รู้สึกภูมิใจมีความสุขและอบอุ่นครับเพราะว่ารุ่นพี่ให้ความดูแลผมที่เป็นอย่างดีนะครับ ก็ สำหรับทุกกิจกรรมนะครับ ผม เต็มที่ครับแล้วก็มีความสุขมากนะครับ
เป็นคณะที่อบอุ่นนะครับ รุ่นพี่ก็ดูแลรุ่นน้องดีนะครับ ผมก็ บ้านหลังนี้นะครับ บ้านนิติศาสตร์
พี่เป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งปีล่าสุดนะคะ กิจกรรมทุกกิจกรรมของทางคณะหรือว่าของทางมหาลัยเป็นกิจกรรมที่สนุก การที่เข้าร่วมกิจกรรมเราได้เพื่อนมากมายและประสบการณ์มากมายค่ะ อยากให้น้องๆทุกคนมาเรียนด้วยกันนะคะ
ครับอยากเชิญชวนน้องๆเข้ามาศึกษาต่อที่คณะนิติศาสตร์นะครับพวกพี่ๆก็ยินดีต้อนรับน้องสุดหัวใจนะครับผม